สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ เอ็ม ที นะคะ ลินหลงคอสวิน เอ็ม ที สองหกห้า เจ็ดห้าสิบหกนะคะ ผ้าใบหนาสิบชั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางใหม่ปียี่สิบห้านะคะ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดนะคะ มีรับประกันสินค้าหนึ่งปีเต็มค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยค่ะ จะเป็นยางใหม่ เอ ที เอ็ม ที นะคะ ทางร้านมีของพร้อมให้บริการลูกค้านะคะ เอ็ม ที นะคะ ขอบ สิบห้า ก็มีนะคะ ขอบ สิบห้า ขอบ สิบหก นะคะ เอ ที เอ็ม ที นะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ สองพัน กว่าบาทนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ